สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาว จากเว็บดูดวงเนื้อคู่แท้ ดอท คอม นะครับ ในวิดีโอชุดนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องความรัก และลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีกุมภ์กันครับ สำหรับผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม จะเป็นชาวราศีกุมภ์ครับ ราศีกุมภ์เป็นราศีธาตุลม มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนประจำราศีนี้ และดาวราหูก็เป็นดาวธาตุลมเช่นกัน ราศีธาตุลมกับดาวธาตุลมนี้จะเกื้อหนุนกันอย่างมาก จากลมธรรมดาให้กลายเป็นลมพายุได้ ส่งผลให้ชาวราศีนี้มักจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีลักษณะผู้นำ มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน มานะบากบั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆหากไม่สำเร็จก็ไม่ยอมเลิกลามือง่ายๆ ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ จึงเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวดี มีความเฉลียวฉลาด ตัดสินใจได้รวดเร็ว แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบกิน ชอบเข้าสังคมและชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงเป็นคนที่มีเพื่อนมาก และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง คนราศีนี้ส่วนใหญ่มักจะมีอำนาจบารมีในตัวเอง และประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สำหรับข้อเสียของชาวราศีนี้ คือเป็นคนที่ใจร้อน พูดจาโผงผาง ไม่ค่อยฟังใคร และมักลุ่มหลงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ จนบางครั้งก็ลืมใส่ใจกับคนใกล้ชิด คนที่คิดจะเป็นแฟนของชาวราศีนี้ ต้องมีความอดทนและใจเย็น โอนอ่อนผ่อนตามบ้าง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็อย่าเก็บมาใส่ใจ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ถึงแม้ชาวราศีนี้จะเป็นคนใจร้อนไปหน่อย และดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนัก แต่ลึกๆแล้วก็มีความรักความจริงใจอยู่ไม่น้อยนะครับ สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีกุมภ์ เนื่องจากชาวราศีนี้มักจะเป็นคนที่ใจร้อน แต่ก็มีความจริงจังในเรื่องของความรัก หากรักใครแล้วก็รักแบบยอมทุ่มเทกายใจให้เต็มที่ ความรักของชาวราศีนี้จึงเป็นความรักแบบรวดเร็ว ประเภทรักแรกพบ เกิดความประทับใจในครั้งแรกที่ได้เจอ ถึงแม้จะใช้เวลาในการดูใจกันไม่นาน แต่ความรักก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลง ยิ่งคบกันไปนานๆ กลับมีความรักที่มากขึ้น จนบางครั้งถึงกับหึงหวงอย่างออกหน้าออกตาเลยนะครับ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีกุมภ์ จะมีโครงหน้าสามเหลี่ยม ช่วงหน้าผากจะกว้าง ช่วงกรามและคางจะเรียวแหลม แก้มตอบ มีโหนกแก้ม ริมฝีปากบาง ผิวขาวแดง รูปร่างสันทัด หุ่นดี ท่าทางคล่องแคล่วว่องไว เนื้อคู่ของชาวราศีกุมภ์จะมีนิสัยคล้ายๆกัน คือเป็นคนที่ใฝ่สูงทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รักในชื่อเสียงชาติตระกูล เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ชอบคบเพื่อน แต่จะเลือกคบเฉพาะคนที่ชอบเท่านั้น มองภายนอกอาจดูหยิ่งๆหน่อย แต่ภายในใจไม่มีอะไร หากคบกันไปสักพัก ก็จะเข้าใจนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดีครับ เนื้อคู่ของชาวราศีนี้จะเป็นคนที่มีการศึกษาดี และมีฐานะดีปานกลาง มักพบเจอกันตามสถานที่สำคัญสำคัญ เช่นสถานที่ราชการต่างๆ ธนาคาร ศูนย์ประชุม หรือสถานที่ท่องเที่ยวแบบผจญภัย เช่นเดินป่า ล่องแก่ง ดำน้ำ ตกปลา หรือการแข่งแรลลี่นะครับ การดูดวงลักษณะเนื้อคู่ในวิดีโอชุดนี้ จะเป็นการดูดวงแบบกว้างๆ ดูกันเป็นช่วงราศี หากท่านใดสนใจดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ว่าจะดูดวงความรัก ดูดวงเนื้อคู่ ดูลักษณะเนื้อคู่ของตัวท่านเอง ดูดวงเรื่องการงาน การเงิน รวมถึงเรื่องอื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดนี้นะครับ